ถ้าคุณขายของออนไลน์แต่คุณไม่รู้สิ่งนี้เตรียมตัวเจ๊งไปได้เลยครับ มี สาม สิ่งที่คุณจำเป็นต้องรู้ครับ ข้อที่หนึ่งคือ การขายของออนไลน์เนี่ยมันไม่มีเรื่องของ location เข้ามาแล้ว เมื่อก่อนเมื่อก่อนในการขายของออฟไลน์ location เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นแฟชั่นไอแลนด์เนี่ยไปเปิดในจุดนั้นเนี่ยในรามอินทรากิโลสิบเนี่ยก็เพื่อดักลูกค้าชานเมืองฝั่งนั้นเซ็นทรัลลาดพร้าวก็ดักในโซนนั้นนะครับเซ็นทรัลแต่ละที่ก็จะดักนะฮะในโซนต่างๆพอเวลาเขาจะวิเคราะห์ location ในการตั้งห้างสรรพสินค้า แต่ว่าพอเป็นออนไลน์ location ไม่มีผลครับ location เป็น infinity ครับคืออยู่ตรงไหนก็ได้ครับแต่สิ่งที่มีผลไม่ใช่ location แต่คือ attention ฮะหรือคือความสนใจของคน location เป็น infinity แต่ attention ไม่ใช่ infinity ครับ แปลว่าอะไรครับแปลว่าแบบนี้ครับ location มีจำนวนมหาศาลได้ใน Lazada มีของหลายๆล้านชิ้นได้โดยที่ Lazada ไม่จำเป็นที่ต้องสร้างห้างใหญ่ๆแต่ attention ของคนมีจำกัดอย่างผมเนี่ย ต่อให้ดูมือถือมากที่สุดวันหนึ่งผมดูได้ไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ผมไม่สามารถดูชั่วโมงที่ยี่สิบห้าได้ถ้ามันไม่มีจริงถ้าหากเวลานอนไปหกชั่วโมงผมเหลือสิบแปดชั่วโมงนั่นคือ attention ทั้งหมดที่ผมมีแล้วผมก็มีสิบแปดชั่วโมงผมก็จะเลือกว่าผมที่จะให้ ความสนใจนี้กับอะไรครับอะไรผมให้ความสนใจมากมีโอกาสที่จะขายได้มากกับผมนะ คุณดูอะไรมากๆคุณสนใจเรื่องอะไรมากๆคุณมีโอกาสที่จะขายสิ่งนั้นได้มากขึ้น ถูกไหมครับดังนั้นอย่างแรกเลยคือคุณต้องรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องแย่งไม่ใช่ location แล้วเมื่อก่อนนี้ที่ที่ location ดีคือที่ที่ลูกค้าเดินเยอะ ค่าเช่าที่จะแพงถูกไหมสยามแพงตลาดนัดที่คนเดินเยอะแพงแต่ปัจจุบันนี้ location มีผลแต่ attention มีผลอะไรที่ attention ดี มันก็ราคาแพงครับเพจที่ คนเข้ามาดูเยอะๆนะครับถ้าคุณจะไปฝากเขาลงโฆษณาราคามันก็สูงเพจที่เขาคนดูน้อยๆพอเวลาคุณไปฝากเขาลงโฆษณาราคามันก็ต่ำดังนั้นเพราะคนแย่งที่ attention ของคนครับนี่คือข้อที่หนึ่งที่คุณต้องรู้ข้อที่สองที่คุณจำเป็นต้องรู้เลยคือ คู่แข่งคุณมาจากทุกทิศทุกทาง เมื่อก่อนเนี่ยผมจะซื้อ ก๊อกน้ำสักอันผมอาจจะ ถามแค่ สักสองกิโลจากบ้านผมขับรถไปถามเขาจะมีห้างสรรพสินค้านู่นนี่นั่นหรือร้านนะครับตึกแถวต่างๆว่ามีก๊อกน้ำแบบนี้ไหมมีก๊อกน้ำแบบนี้ไหมแต่พอมันเป็นเรื่องของออนไลน์ปุ๊บเนี่ยนะครับ คู่แข่งมีจากทุกทิศทุกทางผมอาจจะซื้ออยู่กรุงเทพแต่ผมชอบก๊อกน้ำผม search ไป search มาดูไปดูมาผมอาจจะสั่งก๊อกน้ำจากอุดรมาก็ได้ครับ หรือไม่แน่ search ไป search มาผมอาจจะสั่งก๊อกน้ำจากจีนมาก็ได้ครับผมรอได้สิบห้าวันนะ สั่งมาเลยครับแบบที่ผมชอบรูปแบบที่ผมชอบนะสไตล์ที่ผมชอบเป็นก๊อกน้ำทองเหลืองมีรูปสิงโตอยู่ข้างหน้าว่าผมชอบแบบนี้ สั่งมาเลยครับ ดังนั้น ลูกค้ามี choice เยอะขึ้นมหาศาลครับ มันมี choice ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ ดังนั้นนี่คือข้อที่สองคือสงครามตัวเลือกจะเยอะมากขึ้นครับ เป็น choice war ครับ หรือว่าเป็นสงครามตัวเลือกครับ และข้อที่สามคือพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เมื่อลูกค้าเนี่ยนะครับ จะ ซื้อสินค้าลูกค้าจะได้รับการกระตุ้นฮะกระตุ้นเสร็จปั๊บลูกค้าจะไปที่ร้านเพื่อไปซื้อพอลูกค้าซื้อจากร้านเสร็จปั๊บสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือลูกค้าจะใช้พอใช้ปุ๊บชอบก็ซื้อซ้ำไม่ชอบก็โยนทิ้งไปนั่นคือสมัยก่อนและสมัยนี้ไม่ใช่สมัยนี้คือเมื่อลูกค้าถูกกระตุ้นลูกค้าจะ search ก่อนซื้อครับ เอร้านนี้เนี่ยเขาบอกอร่อยอร่อยจริงวะ search ก่อนนี่ เอไอ้นี่เขาบอกว่าใช้แล้วผมไม่ร่วงจริงวะ search ก่อนสิ เออยากจะไปทำหน้าที่คลินิกเนี่ยดีวะลอง search ก่อน search ก่อน ลูกค้าจะ search search เสร็จค่อยตัดสินใจตัดสินใจซื้อซื้อเสร็จปั๊บ พอพอไปใช้บริการนะฮะหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์เมื่อก่อนคือใช้เสร็จชอบไม่ชอบเงียบไว้ปัจจุบันไม่ใช่ชอบก็รีวิวไม่ชอบก็รีวิวต่อให้คุณไม่รีวิวเดี๋ยว Lazada ก็จะส่งลิงก์มาให้คุณรีวิวด้วยถ้าคุณซื้อของผ่าน Lazada ช่วยรีวิวหน่อยว่าเป็นยังไงเพราะเขาต้องการรีวิวเพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่รีวิวมันก็จะไปเพื่อ ไปตอบคำถามกับขั้นตอนที่สองคือขั้นตอนของการ ค้นหาข้อมูลก่อนการซื้อ คุณเห็นไหมครับนี่คือการเดินทางของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นถ้าสรุปสามข้อสิ่งที่คุณควรต้องทำคืออะไร สิ่งที่คุณควรต้องทำเลยคือคุณจะต้องแย่งสายตาของลูกค้าให้ได้ครับ คือ attention อยู่ที่ไหนตังอยู่ที่นั่นครับตาอยู่ที่ไหนตังอยู่ที่นั่นครับเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณดึงสายตาของลูกค้ามาได้มากนั่นแปลว่าลูกค้ามีโอกาสจ่ายเงินให้คุณได้สูงอ่ะแล้วแล้วจะทำยังไงล่ะ ถึงจะสามารถดึงสายตาลูกค้ามาได้ครับวิธีการผมจะบอกนะครับคือการสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ครับดาราทำไมเราถึงไปจ้างเขารีวิวโฆษณาบางทีเขาเก็บ สามแสน ห้าแสน นะครับ ในการรีวิวสินค้าหนึ่งตัวนะนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเขาได้ตาคนไปแล้วไงดังนั้นถ้าเราคนธรรมดาเราจะทำยังไงล่ะเราก็ต้องทำให้ตาคนอื่นมาอยู่กับเรา ตาคนไหนล่ะฮะตาคนที่สนใจสินค้าครับคนที่ไม่สนใจสินค้าช่างมันนะนะฮะสมมุติว่าผมจะขาย อะไหล่รถตักดินใครที่ไม่สนใจอะไหล่อะไหล่รถตักดินไม่ต้องไม่ต้องมาดูคลิปผมก็ได้ผมต้องการคนที่สนใจอะไหล่รถตักดินต้องมาดูคลิปผมครับ ผมก็จะเปิดเพจ เปิดเพจเสร็จปั๊บก็จะเริ่มรีวิวอะไหล่รถตักดินต่างๆนี่นะครับถ้าเกิดคุณจะอยากอยากได้เพลาแบบนี้อยากได้ล้อแบบนี้มีรุ่นไหนบ้างให้ความรู้นะครับรถตักดินในการดูแลรถตักดินต้องทำยังไงนะครับสถานการณ์แบบนี้ต้องขุดแบบไหนมีเทคนิคการขุดเทคนิคการ control รถตักดินอย่างไรนะครับการเลือกรุ่นรถตักดินการดูอะไหล่แท้อะไหล่ปลอม สิ่งนี้เรียกว่า magnetic marketing ครับพูดได้ไหมในขั้นตอนที่สองผมบอกแล้วว่าพฤติกรรมผู้บริโภคในขั้นตอนที่สองคือคนจะค้นหาข้อมูลก่อนคนจะค้นหาครับเอ๊ะดูวิธีดูอะไหล่แท้อะไหล่ปลอม ของเพลาตัวนี้ดูยังไง กดปั๊บปึ้งข้อมูลขึ้นมาแล้วครับวิดีโอขึ้นมา อันที่สองขึ้นมาสามขึ้นมาสี่ขึ้นมา เมื่อคุณกดแล้วคุณดูวิดีโอไปเรื่อยคุณก็จะเริ่มเชื่ออ๋อแสดงว่าไอ้นี่มันมีความรู้จริง และผู้บริโภคต้องการซื้อกับคนจริง ต้องการซื้อกับคนที่เป็น professional ในวงการ คุณเห็นอะไรไหมครับ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ไปเรื่อย คุณจะได้สิ่งที่เรียกว่า unfair advantage unfair advantage คือข้อได้เปรียบนะครับที่ไม่แฟร์คนอื่น แต่แฟร์กับคุณคือข้อได้เปรียบที่คุณเหนือคนอื่นว่าง่ายๆนั่นคือ คนจะเชื่อมั่นคุณมากขึ้น ต่อให้คุณขายราคาสูงกว่า แต่คนจะซื้อเพราะคนมั่นใจในตัวคุณครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าถามว่าวิธีการทำออนไลน์ยังไงให้รอด ในในสภาวะที่ทุกคนก็ออกมาทำออนไลน์หมด คือการสร้างตัวตนโดยใช้ magnetic marketing ครับ คือเปลี่ยนตัวคุณเป็นแม่เหล็กในการดูดลูกค้าครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับ คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวันเวลา เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับส่งตรงถึงคุณทุกวัน ถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถติดตามที่ไลน์ Bank Supakit ได้ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ